ครับ คนสำเร็จจะเน้นการพัฒนาจุดแข็งมากกว่าไปแก้ไขจุดอ่อนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยในเรื่องของการปรับปรุงตัวการพัฒนาตัวเองรวมทั้งการพัฒนาองค์กรก็ตามนะฮะ วันนี้มีหัวข้อที่จะคุยคือเรื่องของจุดอ่อนและจุดแข็งนะครับ ในการวิเคราะห์หน่วยงานวิเคราะห์ตัวเองนะครับ เราควรจะรู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของเราคืออะไร ถ้ารู้ได้เนี่ยการพัฒนาทำไม่ยากครับ ปัญหาคือเราไม่ค่อยรู้ว่าตัวเรามีจุดอ่อนจุดแข็งอะไร แล้วก็ใช้ไม่ถูกที่สำหรับคนที่รู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งคืออะไรนะครับ มันจะง่ายในการพัฒนานะครับ เพราะเรารู้ว่าเราจะต้องแก้อะไร เราจะส่งเสริมอะไรนะครับ แต่ถ้าเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถามว่าคุณจะทำอะไรก่อน ระหว่างแก้ไขจุดอ่อนกับต่อยอดจุดแข็ง ใช่ครับ หลายคนคงคิดเหมือนกัน ถ้าไม่แก้ไขจุดอ่อนเดี๋ยวคุณก็จะมีปัญหามีมีผลผลกระทบจากการที่เกิดปัญหาจากการทำงานโดยที่มีจุดอ่อนอยู่เนี่ยทำให้องค์กรไปได้ช้า ก็อาจจะเป็นได้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยจะผลจากการวิจัยนะครับ ผลจากการวิจัยของบริษัทชั้นนำหลาย ๆ บริษัทเนี่ยที่มีประสบผลสำเร็จรวมทั้งบุคคลที่ประสบผลสำเร็จนะในรอบ สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็บอกว่าคนที่ประสบผลสำเร็จนะครับ ส่วนใหญ่เกิดจากการส่งเสริมต่อยอดของจุดแข็งของเขา เป็นการพัฒนาจุดแข็งมากกว่าที่จะไปเพ่งเล็งกับจุดอ่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อทำจุดแข็งจนจนเกือบสมบูรณ์หรือว่าจนเด่นแล้วเนี่ย มันก็จะป้องกันการเกิดจุดอ่อนได้ในตัวในส่วนหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าละเลยส่วนของส่วนของจุดอ่อนนะก็พัฒนาไปด้วย แต่ว่าไม่ได้ใส่ใจเต็มที่นัก มาให้ความสำคัญกับการพัฒนาจุดแข็งมากกว่าอองค์กรลักษณะนี้เนี่ยจะทำให้เกิดความโดดเด่นนะครับ เมื่อเราสามารถดึงจุดแข็งของแต่ละทีม ดึงจุดแข็งของแต่ละแผนกนะครับ องค์กรภาพรวมก็จะมีความแข็งแรง มีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างรวดเร็วและโดดเด่น และที่สำคัญคือการที่ให้บุคลากรสามารถแสดงศักยภาพที่เป็นจุดเด่นของตัวเอง หรือว่าที่เรียกว่าเป็นพรสวรรค์เนี่ยจะทำให้บุคลากรมีความผูกพันกับหน่วยงานองค์กรมากขึ้นนะครับ เรียกง่ายๆก็คือ put the right man in the right job นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าสำคัญ การให้คนคนหนึ่งไปฝืนอยู่กับงานที่เขาไม่ชอบ เขาไม่ทำไม่มีความรัก ไม่มีความผูกพันเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ งานก็ไม่ค่อยพัฒนาแล้วนะครับ แป๊บเดียวเขาก็จะออกจากงาน เพราะว่าเขารู้สึกไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ ไม่ใช่ passion ไม่ใช่สิ่งที่เขาปรารถนา ไม่ใช่ความหลงใหลที่เขาอยากมีอยากอยู่ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลองวิเคราะห์ตัวเองให้ได้นะครับ ว่า จุดอ่อนของคุณคืออะไร จุดแข็งคืออะไร เน้นที่จุดแข็ง พอได้จุดแข็งปุ๊บ คุณลองดูว่าจุดแข็งของคุณเนี่ย จะเอามาใช้กับชีวิตประจำวัน ใช้กับงานประจำได้ยังไงบ้างนะครับ แล้วหาทางต่อยอดหาทางพัฒนาโดยการศึกษาค้นคว้าฝึกทักษะ หรือว่าเอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์ได้เต็มที่ แล้วคุณจะพบว่าการส่งเสริมจุดแข็ง หรือการพัฒนาจุดแข็งเนี่ย จะเป็นตัวส่งเสริมความเจริญก้าวหน้าของคุณเองทั้งในแง่วิชาชีพรวมทั้งความสุขทางใจรวมทั้งการสร้าง passion ต่างๆพวกนี้จะมาด้วยกันก็ลองดูนะ